สบายดีเนาะ
สบายดี สบายดี
สบายดีมาพ่อกับหน่อยคือเก่าแล้วก็ร้านซันเดย์แล้วก็ผ้าไซเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่แคมเซ่ซัมซอยเนาะเออน้ำก็บกแห้งหมดแล้วอืมมื้อนี้ก็เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
ยัดโบกมะม่วงกะสอ
ยัดโบกมะม่วงกะซอถือติบข้าวมาหยัง
มากิน
มากิน <laughs> มายัดโบกมะม่วงกะซอนี่ก็มะม่วงกะซออันแม่เฮาเป็นคนปลูกดอกปลูกแต่เฮายังบ่ได้เกิดพุ่นแหละอืมอันนี้ก็อ่ะแสดงมีหยังอยากเว้าบ่มีหยังบ่เอออย่าลิ้นเสือแม่นี่ <laughs> มื้อนี้เฮาก็สิมายัดโบกมะม่วงกะซอเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าหั้นนะเฮาก็สิมายัดว่ามันสิเป็นอะไรรสชาติมะม่วงกะโดนๆเฮาได้กินเทื่อเฮาก็บ่ได้สู่กินปานใดอากาศก็ร้อนหน้าก็เหลื่อมอย่าโฟกัสหน้าข้อยเด้ออืมเหลื่อมมากๆอ่ะมื้อนี้เฮาก็ไปเฮาก็ไปหาต่อยบักม่วงกะซอเลยเนาะว่าเฮาสิต่อยหรือเฮาสิขึ้นเพราะว่าเฮาก็หาทางเอากกมันสูงไปหลังจากที่เฮาก็มาฮอดต้นมะม่วงแล้วกี้นี้เฮาก็นั่งอยู่นั่นแหละเฮาบ่ได้ไปไกลซะดอกเพราะว่าเฮาลงมาแล้วแลเฮาก็สิมาแม่นมะม่วงนะมะม่วงสุกเฮาก็บ่อยากแม่นดอกเพราะว่าคันลมมามันก็ตกลงมาเองบ่ได้ยากเพราะว่ามะม่วงสุกแล้วยามนี่มันหล่นเองนะผู้ <laughs> เกือบถึงหัวนี่ <laughs> ปุ่นมันหล่นแล้วว่ะเดี๋ยวปุ่น
สบายดี
นี่อันนี้ยังรีบเนาะเออไปโอ้โตบ่ต้องยากต่อยนี่พี่พี่พี่มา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 เราต้องล้างเนาะบ่ต้องล้างก็ได้
ล้างแล้ว
ล้าง
ล้างแล้วน้ำแช่อยู่ไก่
เออ
มันก็ได้
มาเอาคู่มาให้ได้เออนี่ใส่เล็กน้อยพาเขากินข้าวดีเราได้นี่มาพี่ซันเดย์ลูกซันเดย์นี่เอาไว้นี่ได้ชิ้นนี้เลยเฮากะจับหม่ำเลยปอโทคนอันนี้ผู้เก็บเอาซื่อๆได้นี่เฮาก็มาหยัดโบกเลยมามามือกล่องเฮาแดดเนี่ยมามือกล่อง <laughs> มาปากกระแจงอยู่บ่นี่เฮาก็ล่างล่างล่างแสดงมาพี่นะลูกบ่ไปเก็บกระยาพอแล้วนี่เดี๋ยวมาอีกก็ได้เฮาก็จีกเนาะบ่ต้องใส่แขวดอก
นี่
เกือบถึกหัวนี่ก็เข่าเนาะเข่าหน้าแซงปอโตจะได้มากินนี่เอ้ยสิปัดให้นี่มะ นี่ก็มะม่วง ประเทศไทยก็ห่อมะม่วงหรอวะ ป้าโท มันน่าจะอร่อยนะท่านผู้ชม นี่ เจ้าก็มากบ่อันนี้ ไพ่หมักเห็ดคือกินวะสิฮะ คอมเมนต์มาเด้อ กินขี้มือนะสาวเด้ออ่ะไปไปกินโซ่กล่องพูดไป มาพี่เออมา กินแล้วก็รีวิวว่าแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บกินคือแซ่บแน่ ก็บ่ได้กินคือแซ่บแล้วตักแซ่บบ่ลี อืมกิน เออ
โอ้เก่งเลยหมดเลยหมดเลยแสบอู้มะม่วงหวาน
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม สวัสดีท่านผู้ชมได้หมดแล้วอะสิ
หมดแล้วท่านผู้ชมเว้ย
หมดบอกแล้วบอกอืมพิมพ์มัน
แม่
อืมเอาไหมเอาไหม
ภาษาได้กินโซ่ดู
มึงว่าหมากเรืองๆฮะ
ป้าโท
เอาหมากเรืองๆให้
มันก็แซ่บได้บ่แม่นว่ามันบ่แซ่บ นี่ อยากโบก หิกินคือหิวนี่เนาะ
เห็นบ่
ก็หิวอะไรยังบ่ได้กินข้าวเช้า <laughs> นี่ มะม่วงสดๆจากต้น
อ่ะครับยับเนี่ยเนี่ยบอก
อืม
หมดแดงไพ่ไปสิเนี่ย หมดแดงไพ่ในตีน
หวาน หวานคักอะไรพี่น้องเอ้ย
ตีนเพื่อนใช่
เฮ้ย โหตีนกู
คันบ้านไผบ่มีกะมาเอาอยู่ต้นข่อยก็ได้เด้อ เอาให้มีทั้งมะม่วงกระซ้อแล้วก็มะม่วงโต้น มะม่วงอีหยังก็มีเฮาบ่ได้เป็นคนปลูกเองดอก แม่เฒ่าเฮาพุ่นแหละ กับแม่เฮา
จับลงก็ได้
อือ กินโซ่ดู ไว้ไว้
มันไม่ได้งานบอก
บ่ได้ยัดโบกมาสิยัดโบกให้
เอาหมากสีเหลืองๆให้ได้เห็นไหม
เฮาต้องยัดโบกกินนำกันนะ
หมากเหลืองๆหันไปใช้
นี่ อันนี้ก็ไว้ให้งัวกินในมันกะ เฮาก็ประหยัดช่วยกันหั้นแหละ ช่วงนี้ก็โควิดเฮาก็วิกฤตอะนะ บ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่า ไปเฮียนกะปกติเฮาก็สิได้เงินน่ะนะแบบว่าพ่อแม่พากลงไปให้อันนี้กะเฮาบ่ได้ไปไส
หาเรากินมะม่วง
เขาก็บ่ให้แล้ว
ก็เลยเรากินมะม่วง
ก็เลยลองกินมะม่วงนี่ กับข้าว อ้าว กินโซไป นี่ อืม
แถม
ขี่เต็มแขว <laughs> กิน กินก็จนเข่าหมดแล้วดิเอากับบ่มีเข่าอย่างหนึ่งแล้วบัดนี้นอกสะเดสะเดและกินลายอะไร
ทำไม
เฮามาก <laughs> เออกินลายอะไรนี่แหละยังพูละหมากเข่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเข่าถือมาบักลายหนึ่ง แล้วก็บัดนี้เขาก็กินโซ่นี่ มันก็แซ่บ กินนะแม่สะเดโอ้ แซ่บอร่อย
ถาม
เออมะม่วงคู่หนึ่งก็หมดแล้วนี่เห็นบ่ เบิ่งนี่ในมันเฮากินนี่นี่ หมด
แล้วจ้ะ
ตกลงมาตลอด จะไปกินอย่างนี้ เนาะ กินคือแสบดู ก็มันก็แสบอะไร อร่อย คักบ่ <laughs>
โอ้ย
มันก็แสบนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวติบข่าวสิพาดหัวหัน
ผักใช่ไหม พาลีนี่
<laughs> นี่ บักอันนี้ฮะ ที่ดื้ออะไรจักลูกใครอืม
เห็น
อย่าให้แม่มึงเบิ่งเด้อ
เห็นหน้าค่าตาแม่พร้อมเด้อ
อืม นี่
แล้วแต่บุก
อีบ่ บ่อิ่มก็ยาแล้วข่าวหมดเลย ไปให้มัน
เอาโบยมากินน้ำ
บ่อิ่ม บ่อิ่มบ่
เดี๋ยวนะต้องมาขึ้นใหม่
ขอข้าวแน่
เฮ้ย เอานี่
ข้าวบ่มีข้าวหมดเลย เออจนได้แหละกินลายนี่ก็จนข้าวหมดอันนี้แล้ว อืม
เอา
หลังจากที่เรากินหยัดโบกมะม่วงแล้วเขาสิไปไสต่อ บ่
บ่จัก
บ่จักคิดยังบ่ออก คิดได้อย่างเดียวคืออยากนอนแม่นบ่ตอนนี้สิเจ้าฮะกับอยากเล่นโทรศัพท์เบิ่งเลยเด็กน้อยส่ำนี้ติดโทรศัพท์เลย จังได๋ก็คุมตาดำ อืม อ่ะ มื้อนี้ก็คลิปมันก็ คือสิจบเพียงส่ำนี้แหละเพราะว่าเฮากินอิ่มแล้วเด้บัดนี้ก็แน่นท้องแล้วเนาะซันเดย์ ซันเดย์มีหยังอยากบอกท่านผู้ชม
อยากกิน หมากม่วงอยากกินข้าว
อยากกินข้าวข้าวเบิดโอ้ยต้นสงสารเด้ฝากหยังบัดนี้
ฝากเงิน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้เอื้อนน้อยๆแน่
เว้าดังๆแน่เว้าดังๆแน่เขาบ่ได้ยินเอาเว้าใหม่เว้าใหม่
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กด
เอาเออนี่เอา
Subscribe ให้เอื้อยนางน้อยเลยเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสิ พอดังๆ
ขอบคุณ เพื่อเป็น
ฮะ
คลิปกำลังใจให้
อย่าเฮ็ดว่าสิแม่
เอื้อยนะ
หายใจบ่ได้ได้
น้อย
<laughs> เอออยากพากยังหอดพออยู่ไทย
อย่าพากเงิน
พอจะเบิ่งคลิปนะ
ฝากเงินมาให้แน่
จะได้พอเจ้าคอมเมนต์ว่าพอก็พากให้ทุกเดือนแล้วจะได้กะ แล้วก็พากให้ทุกเดือนอยู่เด้ สุเจ้าเขากินขนมหลายกินมือผู้หนึ่งผู้ละมือละสามพัน มันก็บ่ได้แหละ มาฮอนนี้หน่อยกะ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าเจ้าบุสุภาพหรือผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อ คลิปหน้าพอกันไหม นี่สมุนเขากะมากินมะม่วงแล้วผมบักหลายโตหนึ่ง บ๊ายบายบายดูเด้
บ๊ายบาย